เอาและสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองโอ้โห รู้สึกเขินเหมือนกันนะเวลาเรียกชื่อช่องตัวเองอะนะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Funny Fighter ใน part ที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> มากันติดๆกันเลยทีเดียวเชียวติดหรือเปล่าวะอาจจะไม่ติดละมั้งกูคุยกับใครนะ <laughs> วันนี้ผมจะมาพานะฮะไปตะลุยนะครับในโหมดใหม่ ซึ่งมันคล้ายๆโหมดเดิมมาแล้วฮะแต่มันเปลี่ยนแผนที่และมีอันนึงเลยที่เราลืมไปไม่ได้คุณรู้ไหมว่าคืออะไรใช่นั่นก็คือสิ่งนี้ครับแล้วมาพบกับผมเนี่ยฮะหมูหมดฮะ <laughs> มันมีชื่อของแมปว่าในแม่น้ำลึกโอ้ดูน่าลึกลับใช่ไหมล่ะแบบนี้ก็คือจะเป็น4คนตะลุมบอลตบกันในส่วนของแม่น้ำก็คือเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจคือมันคับแคบแล้วมันตะลุมบอลกัน4ต่อ4คือแบบโคตรมันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวเกมกันดีกว่านะครับไป let's go ในแมปก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีความมืดมิดแล้วก็แน่นอนครับพื้นที่มันแคบมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันจับเราไหมโอ้ยมันจับโยนไปเลยโอ้มันแค่มวยปลาเราไปไอ้เจ้านี่เนี่ยรอรับคนลอยโยนกูไม่พักเลยหมาขอต่อยขอต่อยนะขอต่อยนะขอต่อยนะ เอ้ยมันโอ้เก่งเหมือนกันเนี่ย <laughs> มาแล้วฮะเฮ้ยเราหยิบอันนี้ก่อนเลยเราได้เลยมาเราได้ปลามาโอเคเราใช้ปลาไปก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนเลยนะรอเพื่อนเราจะเล่นทางไหนนี่เราต้องดักนะเราต้องดักเหมือนจะมีคนมาตรงนี้ไม่คนมาตรงนี้ก็ฟาดไปเลยละกันเดี๋ยวตรงนี้มีคน หรือเปล่ามีคนก็คุยเดี๋ยวมีคนฮิวต้องเล่นคนฮิวก่อนต้องเล่นคนฮิวก่อนต้องเล่นคนฮิวก่อนต้องผลักเพื่อนหลบไปไปนู่นไปหวดเอ้ยนี่เดียว first blood first blood ไปเลยทีมเรา first blood เรียบร้อยไปหนึ่งโอ้โหต้องลุมบอล <laughs> เฮ้ย 3-0 แล้วไอ้น้อง 3-0 พี่จะพาปลาตัวน้อยตัวนี้ไปฟาดนะเฮ้ยตัวนี้ของดีของดีเก็บนี้ก่อน มีของดีเหมือนจะมีคนยิงเหมือนจะมีคนยิงยิงบ้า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 งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แลกกันแลกกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแล้วมันจะอยู่หลัง โอเคเฟี้ยงทิ้งไปก่อนเลยเรากลับไปเอาปลาเราดีกว่าฮะมีเปล่าปลาเราอยู่เปล่านี่คืออะไรอ่ะนี่คือระเบิดควันถูกไหมระเบิดควันปาไปเลยแล้วกันเฮ้ยเรามีไอ้นี่แหละฮะเขาเรียกว่าถ้าไม่ตาย นี่คืออะไร นี่มันคือรังผึ้งระเบิดใช่ปาไปเลย let's go ตูม <laughs> เรียบร้อยโดนโอ้ <laughs> เฮ้ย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 ใจเย็นพี่ไหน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 ใครจะใครอัน บูมาแรงไปเลยขอปลาพี่ขอปลาเรียบร้อยมีซ่อมยนมีซ่อมมันคือปืนตึง
Boomerang.
นืดเราไม่ได้ไอ้นั่นมา
A summer without mangoes
เฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังเอ้ยระวังนี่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 เอ้ยเอ้ยมีคนหมุนมีคนหมุนมีคนหมุนมาหาเรา
isn't a proper summer.
โอเคอันนี้ bubble bubble ปล่อย bubble ไปปล่อย bubble ไปเอาดิล็อกล็อกล็อกเดี๋ยวเพื่อนขอโทษเพื่อนเราขอโทษเราขอโทษ ปล่อย bubble ไปปล่อย bubble เอ้ยโอ้โหระวังระวังเพื่อน ulti เพื่อน ulti เพื่อนเรา ulti หรือเปล่าไม่รู้แต่น่าจะใช่ปล่อย bubble ไป ล็อกไว้ก่อนล็อกนี่ ต่อยเลยต่อยเลยจังหวะนี้ละเอ้ยต่อยดิต่อยต่อยเอาต่อยต่อย ล็อกก่อนไอ้ชิบหายเราติด bubble ตัวเองไม่เอ้ยเอา ไม่ใช่แล้วอันนี้นี่คืออะไรมันคืออะไรไม่รู้มา เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะโดนเหมือนเพื่อนจะโดนเหมือนเพื่อนจะโดน ติดตังกอกน้ำติดตังกอกน้ำเฮ้ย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  เหมือนคนจะเราใกล้จะ เฮ้ยมันต้องข้าม7โอ้7-0ไอ้บ้าแล้วชิบหายแล้วหยิบซ่อมมาก่อนเราต้องแก้เกมเราต้องแก้เกมเราต้องแก้เกม เหมือนจะมีคนฮิวอยู่ข้างบนเก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้มบูมแมลงไปก่อนเลยละกันเฮ้ยเหมือนคนจะมาเก็บแต้มเราต้องจิ้มจิ้มด้วยซ่อมซ่อมด้วยจิ้มจิ้มด้วยซ่อมจิ้มด้วยซ่อมจิ้มด้วยจิ้มเอ้ยเฮ้ยโดนติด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  ชิบหายแล้วของหายชิบหายแล้วของหาย ชิบหายแล้วออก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 จากที่นี่อยู่ไม่ได้เอาอยู่ไม่ได้เอาเอ้ยระวังระวัง <laughs> ขอโทษ เราติด bubble ให้สวยครับต่อยเลย ต่อยแล้วต่อยต่อยต่อยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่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 ต่อยก่อนต่อยก่อนต่อยก่อนมันหิวให้มันหิวให้ได้นี้มาแล้วฮะมา เฮ้ยมีคนนี้อยู่มีคนนี้อยู่ของงามหน่อยพี่ของงามหน่อยของงามหน่อยมับ งามงามงาม เออไอชิบหายแล้วตายแล้วชิบหายแล้วอุ้ยฝั่งตรงข้ามเฮ้ยทีมเราแย่แล้วทีมเราแย่แล้วทีมเราแย่แล้วเอาป่ามา หวดป่าไปก่อนหวดป่าไปก่อนจะไปไหนพี่จะไปไหนบูมแมลงได้แต้มคืนมาแต่วันนี้ได้แต้มคืนมาครับเอ้ยชิบหายแล้วแต้มเราตกแต้มเราตกเพื่อนฝากเก็บด้วยเพื่อนฝากเก็บด้วยครับเกิดมาแล้ว มีของไหมมีของไหมเหมือนจะไม่มีเหมือนจะไม่มีชิบหายแล้วฝั่งตรงข้ามนำฝั่งตรงข้ามนำฝั่งตรงข้ามนำไปเลยเพื่อนยิงเลยอย่านานอย่ารอช้าหัวแล้วต่อยแล้วไปไปไหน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 ต่อยเลย ชิบหายแล้วมีฮิวมีการฮิวมีการฮิวเกิดขึ้น ระเบิดระเบิดระวังระเบิด โอเค เก็บเลยเพื่อนเก็บเลยสวยครับหมาไปไหนเพื่อนจะไปไหนต่อยก่อนต่อยก่อนต่อยก่อนอย่าให้หนีไม่ได้อย่าให้หนีไม่ได้ดักหน้าดักหน้าดักหน้าเอ้ยล่วงโว้ย <laughs> เฮ้ยทางแก๊สทางแก๊สจะระเบิดโอเคมาได้25แต้มใครล่วงทีมเราล่วงชิบหายละชิบหายละเก็บก่อนเก็บก่อน5 4อย่าอย่าอย่าเฮ้ยมันจีมันจี ไม่เอาชนะ1แต้มเว้ย <laughs> แล้วก็ MVP ด้วย <laughs> มาแล้วครับในรอบนี้เรามีเป็ดอยู่ในมือลุยเลยดีกว่ารอดักเลยรอดักเลยตรงนี้มีปะตรงนี้มีปะเหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะไม่มีตรงนี้มีตรงนี้ครับ เอาไปหนึ่งทีเอ้ยไม่โดนไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ยังไงไม่โดนได้อย่างไรโอ้โหหลบเก่งหลบเก่งเกินไปหรือเปล่าพี่ จังหวะนี้ทุบ ต้องทุบต้องทุบต้องทุบก่อนต้องทุบจังหวะ First Blood วทุบเข้าไปเดี๋ยวมันง้างช้ามันง้างช้าเกินไปหรือเปล่า เหมือนจะมีคนนะเหมือนจะมีคนเหมือนจะมีคนตรงนี้อยู่เอ้ยหลบก่อนเลยหลบก่อนเลย เลงเลงเลงจังหวะนี้เอ้ยไม่โดน <laughs> เดี๋ยวเขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเราเราไม่เห็นเขาไม่เห็นเราโอเคเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วมาทุบโอ้โห เล่นยากชิบหายเลยเป็ด เอ้ยเอาไปเปลี่ยนแล้วมีเหมือนจะมีของเหมือนจะมีของเหมือนจะมีของให้เราเก็บตรงนี้นะฮะทุบกล่องก่อนเลยว่ามีอะไรออกมาเป็นโอ้โหเพิ่มเลือดนั่นเอง อย่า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 มีคนจะเล่นฉันมีคนจะเล่นฉันป่าถังระเบิดน้ำไปก่อน <laughs> เหมือนจะติดน้ำนะครับนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยมันคือเพนกวินสิ เฮ้ยมีคนอยู่นี่นะแช่แข็งแช่แข็ง <laughs> แล้วก็ต่อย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  <laughs> เดี๋ยวไอ้เขาจะพ่นไฟใส่เราเขาจะพ่นไฟใส่เรา ระวัง ระวังปาระเบิดไปตรงนั้นปาระเบิดไปเลย เน้นๆนี่คืออะไรนี่อย่ามาเล่นก่อน ฮิวเรานี่คือฮิวให้เพื่อนใช่ไหมมาเราไป support เพื่อนกันดีกว่าเดี๋ยวไม่ใช่เพื่อนเรานี่ไม่ใช่เพื่อนเรานี่ไม่ใช่เพื่อนเราเพื่อนอยู่นี่ support เพื่อนเลยละกัน <laughs> เอานี่มาเล่นเดี๋ยว <laughs> เล็ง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 ชาร์จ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 มีไหมมีไหมเหมือนจะมีเหมือนจะมี เหมือนจะมีแถวนี้เหมือนจะมีแถวนี้เป่าไปก่อนเลยไม่รู้อยู่ไหนมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น <laughs> เล็งก่อนเล็งก่อนมีเปล่าตอนนี้แต้มเรา12-0นะ12-0เป่าไปเลย เหมือนจะไม่โดนใครนะเหมือนจะไม่โดนใครเล็งก่อน เป่าไปเลย เหมือนจะโดนเหมือนจะโดนเข้าไปกลางวงล้อมแล้วก็บูมแมลงกดอันติเข้าไป <laughs> อะไรมันอยู่ในหมอกไม่รู้เหมือนกันเหมือนของจะหมดนะเหมือนของจะหมดนะมีอะไรให้เราเล่นหรือเปล่าตรงนี้เหมือนจะมีนี่เลยต่อยเลยไปไหนพี่ไปไหนพี่ขับเครื่องแรงขับเครื่องแรงต่อยก่อนเลยต่อยก่อนเลย โอ้ระวังโอ้ระวังนี่สัตว์เรียบร้อยล่วงไปหนึ่งต่อยฟรีต่อยฟรีต่อยฟรี <laughs> เดี๋ยว ถืออาวุธก่อนแล้วกัน24วิเราจะชนะฮะถือซ่อมมาลอยหลังเลยดีกว่าลอยหลังเลยดีกว่าข้างหลังมันจะไม่มีใครเฝ้านะไม่มีใครเฝ้าก็เอาแล้วสับเลยสับเลยปับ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 เอ้ยตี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  เอาดิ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  ล่วงไปล่วงไปล่วงไปกดบูมแรงอันติเรียบร้อยล่วงไปก่อนนะเอาแต้มคืนมาได้นะครับจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยว มา อีกคนอีกคนขออีกคนนึงคนนี้อย่าพ่นไฟอย่าพ่นไฟพี่ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นเดี๋ยว คนนี้แหละหมายูนิคอร์นขออนุญาตสับก่อนเลยปับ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  ซ่อมใช้ซ่อมโอ้โห my god โคตรรุนแรง <laughs> เดี๋ยวมีคนบูมแมลงเหมือนจะโดนเรียบร้อยอันติไปหนึ่งคนนะฮะเฮ้ย กาวงล้อมกาวงอะไรโดน <laughs> ชนะเว้ยถึงแม้จะโดนฮิวก็ตามใช่ไหมโอ้โห เราไม่ได้ MVP ว่ะ <laughs> แต้มห่างประมาณเท่าไหร่โอ้โห2 แต้มเองนิดเดียว เอาแล้วเป็นไงบ้างครับทุกคนครับชอบหรือเปล่าฮะถ้าชอบยังไงฝาก subscribe ไลค์แชร์กดไลค์กันด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า <laughs>